อ่ะความรู้สึกก่อนเลยครับเอล่าเป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกว่าวันนี้ทำทำเต็มที่มากๆเลยค่ะ คือตั้งแต่โชว์แรกมายันโชว์สุดท้ายก็ค่อนข้างจะรวดเร็วมากเลยค่ะ การเป็นการประกวดที่เร็วมากรู้ผลเลย แล้วรู้สึกว่า รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาอยู่ได้เป็น Thai Supermodel 2024
อ่ะวินาทีที่ประกาศผลแล้วเป็นชื่อเราวินาทีนั้นเป็นยังไงครับ
โอ้โฮวิธีฉันเหรอ ฉันฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันประสบความสำเร็จแล้ว ฉันได้เป็นในสิ่งที่ฉันฝันแล้ว รู้สึกดีใจมากค่ะ อยากร้องไห้แต่แบบเราต้อง keep look ไว้
อืม แล้วก็ได้ photogenic ด้วย
ใช่ค่ะ ได้ตั้งแต่วันที่ 16 แล้วด้วย
อืมนะครับ
ครับผม
ความรู้สึกครับเป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อ ตั้งแต่ต้นเลยครับ ก็ซ้อมกันเต็มที่ แล้วก็พอได้ออกมาก็รู้สึกว่าแบบ อะ ตื่นเต้นแหละ เพราะว่าแบบคนดูเยอะมากก็ตื่นเต้นมากครับ พอได้มาแบบ พอได้มาอยู่จุด ๆ เนี้ย แบบพอได้แบบรู้ว่าตัวเองได้เป็นแบบ Thai Supermodel Male ก็ตกใจครับ แล้วก็ทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไร มือสั่นอะไร ก็พยายามเก็บทรงครับ ก็เดินไปรับรางวัลอะไร
เออ
ใช่ครับ
ต้องเก็บทรงด้วยเหรอ
เก็บทรงครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหลุด หลุดทรงนายแบบไม่ได้ <laughs> ก็ทำเต็มที่ครับผม
เออ
ทุกคนเลย
อะอย่างเอล่าเวลาช่วงเวลาการเก็บตัวเป็นตัวเต็งอะเป็นแบบโพหนึ่งทุกโพอะไรอย่างเงี้ยเรากดดันไหมเวลาเก็บตัวเพราะว่าโอ้โหแฟนคลับเราค่อนข้างเยอะ
ก็สำหรับเอล่ารู้สึกไม่กดดันเลยค่ะ รู้สึกว่าเรามาที่นี่ด้วยความสามารถของเราเอง เรามีความใฝ่ฝันเหมือนกับคนอื่นๆ เราไม่ได้ไปทำข่มขู่ใครหรือว่าทำให้คนอื่นเขารู้สึกด้อยค่า เราพร้อมที่จะพัฒนากับคนอื่นมาพร้อมกัน พร้อมที่จะเรียนรู้กับเพื่อนๆ ทั้งอีกยี่อ่า19 คนที่เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ทานก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าภายในหนึ่งเดือนรู้สึกว่ามันแบบเป็นเหมือนได้อยู่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้เป็นครอบครัวรู้สึกได้มาเปิดโอกาสใหม่ๆด้วยค่ะ รู้สึกแบบว่าไม่เคยกดดันตัวเองหรือว่าไปทำให้คนอื่นไม่ชอบเราเลย
อื
แล้วดีแลนนะครับ
ม
ระหว่างการเก็บตัวเก็บตัวในการประกวดเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นผู้ชนะในวันนี้หรือเปล่า
อืม
เอาตรง ๆ ไม่ ไม่เคยคิดตั้งแต่แรกเลยอะครับแล้วก็ตกใจ
อืม
ที่บอกว่าตกใจ เพราะว่าไม่ได้คิดนั่นแหละครับ แล้วก็เอาตรง ๆ ความรู้สึกระหว่างเก็บตัวก็ค่อนข้างสนุก ผมชอบมาก คือได้เจอเพื่อน ได้แบบทำความรู้จักกัน ได้ทำกิจกรรมด้วยกัน คือแบบอยากตื่นเช้ามาตลอดอะ ปกติผมไม่ใช่คนนอนดึกนะ แบบ เอ๊ย ปกติผมไม่ใช่คนตื่นเช้านะ แต่ว่าแบบมัน รอบเนี้ยมันแบบ อา อยากตื่นเช้ามาที่ช่อง มาแบบทำกิจกรรม ก็ลุ้นว่าวันนี้จะได้ทำอะไร จะได้แบบแต่งชุดอะไร แต่งหน้าแต่งผมแบบไหน อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นแบบประสบการณ์ที่ชอบมาก ๆ เลยครับ
อ่ะฟังหนูล่ะว่าหลังจากเนี้ยมองภาพตัวเองยังไง
ก็สำหรับหนูก็มองภาพตัวเองว่าจะได้เข้าไปในวงการแฟชั่นมากขึ้น ก็จะได้มีชื่อเสียงมากขึ้น ได้ไปเดินแบบ ได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ รู้สึก happy มากเลย
เรา
ดีแลนล่ะครับ
ครับผมก็คิดว่าเอาตรงๆตอนแรกอะคือผมไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรไม่รู้ว่าแบบอะไร แต่ว่าแบบพอได้มาลองด้านนายแบบแล้วอะก็แบบรู้สึกติดใจ ชอบมากเท่ดีครับรู้สึกว่าเท่ดี แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็คิดว่าจะได้มีโอกาสได้แบบไปทำอะไรเกี่ยวกับในวงการแฟชั่นมากขึ้นครับได้ไปเดินแบบได้ไปถ่ายแบบอะไรมากขึ้นครับ
อย่างดีแลนเราคิดว่าเรามีข้อดีอะไรที่ทำให้เราชนะในในวันเนี้ยเรามี
เอ่อผมเชื่อว่าความมั่นใจครับก็เอาตรงๆผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าพยายามแสดงออกให้ดูมั่นใจภจากแบบตรงภายนอกอะครับก็เดินแบบ
อ่า สรุปมั่นใจเนาะ
ก็ก็คือข้างในไม่มั่นใจแต่ข้างนอกดูมั่นใจ
โอเค
อ่าเก็บทรงเก็บทรงครับ
โอเค กูเอล่าล่ะ
ก็เอาตรงๆคือวันนี้คือหนูอุปสรรคตั้งแต่ชุดของ thesis เลยของหนูชุดหนักมาก คือหนูแบบตอนแรกก็เครียดมากที่จะแบบทำออกมาได้ดีไหมแต่พอรู้สึกว่า โอเคเราที่จะเราได้รับชุดแล้ว เราต้อง present ชุดออกมา เราต้องมี inner เราต้อง strong เราต้องแข็งแกร่ง เราต้องพร้อมที่จะ present ตลอดเวลา รู้สึกว่ามันแบบคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ที่เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะได้ใส่ชุดอะไรหรือว่าได้ทำอะไรมันเป็นสิ่งที่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆทำให้แบบว่าเรากระตุ้นที่อยากจะเดินแบบไปเรื่อยๆค่ะ
โอเคสุดท้ายท้ายสุดให้ฝากนะครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เชียร์เราไหมครับอ่ะ
ก็ขอฝากขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เอล่าแล้วก็ทำให้เอล่าได้มาถึงจุดๆนี้ก็คือรู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเอล่ามากๆ แล้วเอล่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ดีแลนครับขอบคุณ
ครับผมก็ขอขอบคุณพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังทุกคนแล้วก็พี่ๆที่คอย support ก็เพื่อนๆนะครับใน GSM ทุกคนเลยก็เอ่อเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยอ่าในอนาคตก็ฝากติดตามผลงานว่าจะเป็นยังไงต่อด้วยนะครับทำเต็มที่ครับผม
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
ครับ